อ่าโอเคนะครับ ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ ถอนเงินไปแล้ว มันจะไปอยู่ตรงไหนจะใช้ยังไงนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Mooliw Channel นะครับ ก็อยู่ในแอปของ Lazada นะครับอ่าในแคมเปญนี้นะครับ ในหน้านี้คือรับฟรีนะครับโบนัส ห้าร้อย Wallet ของ Lazada นะครับอ่า Lazada Wallet นั่นเองนะครับ ก็เป็นเงินสดในแอปนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายนะครับ ซื้อของได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่าวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือเป็นการที่เรานั้นใช้ลิงก์นะครับ เชิญเพื่อนให้มาอ่าคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีแอปอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเชิญได้นะครับ หรือว่าคนที่ไม่เคยใช้แอป แล้วก็สมัครใหม่ก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับ ก็คือได้จำนวนเงินที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับหลักการง่ายๆของแคมเปญนี้ก็คือเริ่มต้นนะครับ เขาจะให้เรามาที่ประมาณนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอ้ยขอโทษครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในการกดเข้าร่วมแคมเปญนะครับ หรือว่าเปิดซองซองเงินของแคมเปญนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำเราจะต้องทำยอดให้ครบ ห้าร้อย บาทนะครับอ่าเราถึงจะมีสิทธิ์รับเงินรางวัลนี้ไป ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอ่าวิธีเชิญก็คือกดแชร์ลิงก์ได้เลยครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆของเรานะครับ แชร์ลิงก์ไปได้เลยนะครับ เพื่อนกดเข้ามาเราก็จะได้อ่าเงินรางวัลทีละ แปด บาท หก บาท สอง บาท อะไรก็แล้วแต่ระบบจะคำนวณให้นะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ เพราะว่าถามใครหลายคนแล้วก็เหมือนเป็นการสุ่มมากกว่านะครับอ่าอ่าเมื่อเราทำครบ ห้าร้อย เราก็จะสามารถกดถอนได้ที่ตรงอ่ามุมขวาตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆแต่ในตอนนี้นะครับของผมยังอ่าไม่ครบมันก็จะขึ้นว่ารอถอนนะครับอ่าโอเคนะครับ ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ ถอนเงินไปแล้ว มันจะไปอยู่ตรงไหนจะใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่านะครับ คุณจะต้องสมัครนะครับ Lazada Wallet เสียก่อนนะครับ คุณถึงจะสามารถถอนเงินจากตรงนี้ได้แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ วิธีสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากครับอ่ากดไปที่เอาตรงที่รางวัลเพิ่มเติมก็ได้ครับอ่าดูที่รางวัลเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้อ่ะอ่าเอาประเด็นนี้ก่อนอ่าถ้าคุณเชิญครบห้าคนเนี่ย คุณจะสามารถรับรางวัลพิเศษตรงนี้ได้อีกที่นึงนะครับ โอเคอ่ะวิธีการเปิดใช้งาน Wallet นะครับ ดูที่ข้างล่างครับ มันจะมีเขียนไว้เลยว่าเปิดใช้งาน Wallet คุณจิ้มเข้าไปเลยครับอ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ คุณเขาจะให้กรอกเบอร์มือถือนะครับ รับรับโค้ดยืนยันตรงนี้นะครับ คลิกรับโค้ดก่อนนะครับ มีโค้ดส่งมาที่เบอร์อ่าเพื่อยืนยันเบอร์ยืนยันตัวตนของคุณ คุณก็กรอกรหัสลงไป หลังจากนั้นก็ยืนยันหมายเลขมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนของเขาให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็ถือเป็นการเปิดใช้งาน Lazada Wallet นะครับ ถ้าคุณไม่เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ คุณมากดถอนเงินนะครับ เมื่อคุณทำแคมเปญเสร็จเนี่ยคุณกดถอนเงิน มันจะไม่สามารถรับรางวัลได้นะครับ เพราะว่าคุณยังไม่มี Lazada Wallet นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้หลายคนเกิดปัญหานะครับอ่าถ้าคุณมี Lazada Wallet แล้วคุณกดถอนเงินหรือว่าปกติแล้วมันจะเข้าให้อัตโนมัติอ่าอย่างนี้นะครับ มันจะถอนให้อัตโนมัติถ้าเราทำแคมเปญสำเร็จครบ ห้าร้อย อย่างเงี้ย เงินรางวัลนี้โบนัสนี้ก็จะเข้าไปสู่ Lazada Wallet นะครับอ่าแล้วเวลาใช้จ่ายใช้ยังไงนะครับ หลายคนสงสัยนะครับอ่าเมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้เพราะว่ามันมีบัตร True Money นะครับให้สามารถซื้อได้ใน Lazada แต่ณปัจจุบันนี้เขาเอาออกแล้วนะครับอ่าคุณ search ไปเลยว่าบัตร True Money อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่มีมาให้นะครับอ่าซึ่งอ๋อมันแล้วแต่ร้านค้าจะลงโอเค แต่ถ้าโดนโกงโดนอะไรมาก็อันตรายอีกแบบหนึ่งอ๋ออันนี้ผมเพิ่งเช็คล่าสุดนะครับ มีมีนะครับมี เพราะฉะนั้นแปลว่าอ่าอาจจะซื้อได้นะครับ ขอโทษอันนี้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ อาจจะซื้อได้ในตอนที่ผมได้รางวัลเนี่ยมันไม่มีนะครับ ผม search หายังไงก็ไม่มีโอเคนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอ่าณปัจจุบันนี้สามารถถอนมาเป็นเงินสดผ่าน True Money ได้นะครับ ก็คือเอา wallet นั้นนะครับ มาซื้อเป็นบัตร True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็เติมเข้าอ่า True Money เรา แล้วก็โอนจาก True Money เข้าธนาคารอะไร อันนั้นก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นอยากรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้บอกวิธีการนะครับ ใช้ wallet ซื้อนะครับอ่า True Money อันแรกเลยนะครับอ่าโอ้โหหมดนี่ไง เห็นไหมก็ คงจะมีหลายๆคนอ่าดูอยู่นะครับอ่าอันนี้บัตรบัตรราคาห้าสิบแต่ขายเจ็ดสิบเนี่ยเห็นไหมเขาเขาฉลาดนะครับเขามาเอากำไรอ่ะลองซื้อดูนะครับอ่ะโอเคนะครับ มาดูวิธีการที่จะใช้อ่าชำระด้วย Lazada Wallet นะครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยมันติ๊กเป็น Lazada Wallet ไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมปกติผมก็ใช้แต่ Lazada Wallet นะครับ แต่ของบางคนมันจะไม่ขึ้นมาตรงแถบนี้นะครับ Lazada Wallet มันอาจจะขึ้นเป็นบัตรเครดิตเป็นอ่าเก็บปลายทางเนี้ยคุณมาที่ดูวิธีการชำระทั้งหมดครับเนี่ยนะครับ มันสามารถเลือกได้ตรงนี้ครับ ว่าจะชำระแบบไหน ถ้าตรงหน้านี้มันไม่ขึ้น Lazada Wallet ให้ก็คลิกเข้ามาตั้งค่าที่ดูวิธีการชำระนี่ครับ ก็เลือกเอาเป็น Lazada Wallet เลยนะครับ เลือกเอาเป็น Lazada Wallet นะครับ เพราะว่าโบนัสของเรามันจะอยู่ในตรงนี้ครับ อยู่ใน Lazada Wallet ของเรา โอเคนะครับ แล้วก็สั่งซื้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับอ่าในการ รับรางวัลโบนัส แล้วก็ใช้จ่ายใช้เงินในส่วนนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแต่แต่ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดหรือว่าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ลงมาถามกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ จากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ